ว่าหลังจากนี้เมืองหลวงขนาดใหญ่ยกตัวอย่างอย่างเช่นบัวโนสไอเรส นิวเดลีนั้นจะมีอากาศที่ร้อนขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ สถาบันนานาชาติเพื่อโดยเฉพาะที่กรุงบัวโนสไอเรสเมืองหลวงของอาร์เจนตินาจนถึงกรุงปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศสนะครับ ผลจากการศึกษาพบว่าในแต่ละทศวรรษที่ผ่านมา
โอ้ย โอ้ยไม่มีสัญญาณอีก โอ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยพี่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  พี่ครับ เฮ้ยคุณคุณคุณ
ออกมา ถ้ายังไม่อยากตาย
พี่มีน้ำไหม โอ้ย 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 มันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ทำไมคนตีกันเพราะน้ำขวดเดียวอ่ะ
พวกคนขาดศรัทธาเห็นแก่ตัว เอาตัวเองไว้ก่อน เลยกลายเป็นแบบนี้ พวกคนเอาแต่คิดว่าไม่เป็นไรหรอกทิ้งขยะปล่อยน้ำเสีย ไม่เอาใจใส่ธรรมชาติเลยจนนานมันเข้า มันสะสมขึ้นเรื่อยๆสุดท้าย ก็แก้อะไรไม่ได้ แต่ มันยังมีทางอยู่ กลับไป กลับไปแก้ไข ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสาย
น้องเป็นไรไหมน้อง ไปดมน้อง
ขอบคุณพระเจ้า สำหรับสิ่งสร้างที่ยอดเยี่ยม ซึ่งพระองค์ทรงวางพระทัยให้เราดูแล และเพื่อขอให้เราปกป้องสิ่งสร้างเหมือนกับการที่เราได้รับการยกบาปที่เราได้กระทำต่อโลกที่เราอาศัยอยู่